公平も正 義も
Guten Tag ครับผม
強き者にのみ享受できる。
กับผู้การทุกท่าน ตอนนี้อยู่บนเรือฮางะนะครับผมเล่นโดย
弱き者はただ虚しく
HardtobTV นะ ก็
すすり泣きをするだけよ。
ตอนนี้ก็ซีบี เยอะหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรือยิงตามมาทีหลังแน่นอนนะครับผม ก็นิดนึงนะ ขอเวลานิดนึง มีมาต่อคิวเยอะอยู่ครับผม อืม โอเค เช็ครายชื่อ แล้วก็เช็ค tier ครับผม ห้องนี้เป็น tier หกถึง tier แปดนะ เราเป็น tier แปดก็ดีไปครับผม ก็ เอส เอส ฝั่งละลำ โอ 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 เอ เอ เยอะมาก <chuckles> โอ้ เจ็บหนัก อ่า เอส ฝั่งละลำ แล้วก็เรือ อ่า ซี วี ฝั่งละลำ เรือ cruiser ฝั่งละห้า แล้วก็ Battleship ฝั่งละห้านะครับผม ไม่มีเรือดีๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ฝั่งตรงข้ามที่เป็น ซี วี เราก็เป็น Lexington นะครับผม ส่วน ซี วี เอ่อ ส่วน อ่า เอส เอส เนี่ย Submarine ก็เป็นเพียงแค่ อ่า พวก tier หกนะ เราก็สบายๆเราหน่อย เมื่อกี้ก็เจอกองเรือครับผม หนักอยู่พอตัวนะ อ่า เลือกที่จะไม่โจมตีก็ได้นะ คือหันหัวกลับมา แล้วก็ตั้งลำหาเหยื่อลำใหม่เลยก็ได้นะ แต่ว่า ผมเลือกรีบที่จะโจมตี เพราะว่าเราจะต้องไปดูฝั่ง อ่า ตรงโซน C ใหม่ จนกระทั่งถึงโซน D นะ โมกาเสะเปิดเครื่องบิน fighter สวนมาด้วยนะ ก็ไม่เร่งด้วยครับ ถอยมาได้เลยครับ เดินสูงครับผม โมกาเสะ เดี๋ยวเราค่อยให้เพื่อนเราจัดการก็ได้ครับผม ตรงนี้บิสมาร์คหันหน้ากลับแล้วนะ แต่เครื่องบิน fighter ไว้ครับ ช่วย spot ไว้ครับ มุดหัวโจมตีได้นะครับผม ไปครับ โอ้ คาตาลูน่าครับผม ใกล้จมนะ เรามุดหัวโจมตีต่อแล้ว แล้วเลี้ยวมาใส่เครื่องบินเราด้วยนะ ก็เลี้ยวออกขวาครับผม เดี๋ยวต้องมีการแก้นะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ต้องนะ หรือเปล่า โหต้องแก้จริงอะ มุมดีเกินนะผม ต่อแบบ อืม ไม่รู้ว่าผมว่าจะโดนไหม อาจจะเรือ อ่า ตอนเราจะช้า อ้าว ไม่เป็นไรครับ เกสหนุยแก้งานให้ฮะ เรียบร้อย หยิบต่อมาอีกรอบครับผม ก็วน วนตอร์ปิโดไป วนบอมไปครับผม แต่ในตอนนี้ เอ่อ วนต่อง่ายที่สุดนะครับผม มีนางาโตะ นอร์ทแคโรไลนา บิสมาร์ค โคโลราโด พวกนี้ก็คือ Battleship เยอะเลยครับผม ฟุโซก็ได้เหมือนกัน ก็คือตอนนี้ Battleship ทั้งหมดนะ เป็นเหยื่อเราหมดเลย คางะครับผมเป็น อาร์ ซี วี ที่สู้กับ tier อ่า เป็น tier แปด ที่สู้กับ tier สิบ ได้สบายระดับหนึ่งเลยแหละ ก็ต้อง มันตามจริงก็ต้องใช้ทักษะระดับหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ว่า อ่า สู้ง่ายๆครับผม ที่ผมบอกว่าสู้ได้สบายก็คือ อ่า เครื่องบินเยอะ แล้วก็รีเครื่องบินเร็วระดับหนึ่งครับผม แล้วก็โจมตีเนี่ยเยอะทำให้รีดเลือดได้เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็มันก็เลยเหมาะนั่นเองนะครับผม อ่ะ เมื่อกี้ก็ตีโจมตีโคโลโดไปนะ ตรงนี้เราไม่ต้องกลัวเรื่อง อ่า กองกำลัง เอ เอ ที่ยิงมาครับผม วนรอบอีกทีนึงฮะ โจมตีโคโลโดอีกรอบครับผม ซ้ำไปเลยครับ เสร็จปุ๊บก็วนตอร์ปิโดเหมือนเดิมครับ เหยื่อก็เหมือนเดิมครับ อ่า โคโลราโดนี่ เอ่อ มีสิทธิ์โจมตีได้นะ แต่ว่าคุณเธอแล่นมาชิดภูเขาแล้วมัน มันยากระดับหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ มี เอส เอส อยู่ตรงนั้นเนาะ มี submarine ตรงนั้นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมาก อยู่แล้ว แต่ว่าทำไมถึงไม่ ไม่โจมตีก็ไม่รู้ ไม่ ไม่เป็นไร ถ้าเราโจมตีโคโลราโดไม่ได้ผมก็โจมตีที่นอร์ทแคโรไลนาแล้วก็โจมตีที่นางาโตะก็ได้ครับผม แต่ว่าเห็นไหมว่ามีบิสมาร์คครับผมหลงอยู่เพียงแค่คนเดียวนะ เราไปโจมตีได้นะครับผม นี้เดินออกมานะ แล้วก็ช่วย submarine เรานิดนึงนะครับผม เครื่องบิน fighter จะเกี่ยวติดผมไหมเนี่ย กลัวติดจังเลย ยังไม่ติดครับ เนื่องจากว่าบิสมาร์คก็หันหัวออกนะ น่าจะรู้ตัวนะผม ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรฮะ วิ่งไปก่อนนะ เราเดินหน้าขึ้นมาด้วยครับผม ถึงแม้ว่าโคโลราโดเดินหน้าขึ้นมานะ ก็คือไม่ได้กลัวไม่ได้ระแวงอะไรเราเลยนะ เดินขึ้นบุกขึ้นมาเลยนะ มุดโจมตีบิสมาร์คไปก่อนนะ เดี๋ยวโจมตีโคโลราโดต่อนะ ทุกคนสังเกตตรง อ่า จี สาม ครับผม เดี๋ยวจะโจมตีบิสมาร์คตรงนี้เสร็จก่อน แล้ว อ่ะ สังเกตตรง จี สาม นะผม มีเครื่องบิน fighter วนแปลกๆนะ โอเค
強敵か。
อ่ะ เห็นไหมครับผม เครื่องบิน fighter วนอยู่ตรงนั้นแหละ
楽しませてもらう。
อ่ะ แล้วก็มีเครื่องบิน rocket มาด้วย
失望させるなよ。
มันแปลกๆครับ บิสมาร์คเราจัดการได้แล้ว โอเค ตรงนี้เราโจม เราโจมตีโคโรโดก่อนนะ ว่าเดินหน้าลึกมาแล้วครับผม เรา เราปิดเลยแล้วกันนะ คือปล่อยให้เพื่อนปิดได้ไหมปิด ปล่อยได้ ปล่อยได้แหละ เพียงแค่ว่า อ่า ถ้ามันนานก็ไม่อยากครับผม แต่ดูเหมือนแล้วน่าจะไม่ต้องถึงมือเราก็ได้ครับผม แล่น อ่า แล่นๆออกหลบหน่อย เดี๋ยวเราเห็นแล้ว เลซิตันนะ ตรงนี้ก็โจมตีเพื่อเก็บตอนะ เก็บตะลอกตอ แล้วก็เดี๋ยวโจมตีเลซิตันนะครับผม ส่วนเพื่อนก็โจมตีโคโรโดแล้วจมเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่า เดินหน้าเข้ามาอยู่สลึกครับผม คือมัน มันก็ดีแหละ อยู่ตรงนี้ครับผม เพียงแค่ว่า ข้อเสียเนี่ยคือมันโดนยิงข้ามภูเขาง่ายๆครับ เพราะว่าช่องนั้นมันเป็นช่องเล็กๆครับผม ยิงข้ามได้ง่าย แล้วก็โจมตีด้วยเครื่องบินกันเองเนี่ยง่ายมากครับ ก็เมื่อกี้โจมตีได้สี่ลูกนะ ก็เดี๋ยวทำเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดินหน้าขึ้นมาสูงอย่างนี้ ก็ฆ่าได้ครับโอ้ เมื่อกี้กัสคองครับผมยิงมาได้ damage สวยๆด้วย ไปครับ รอบนี้สี่ลูกเหมือนเดิมครับ ยังไม่จมครับ น่าจะเหลืออีกไม่กี่พันนะ แล้วก็วิจิต้าโจมตีโมคาเซจมไปแล้ว เกมนี้สบายแล้วครับผม ฝั่งตรงข้ามจมไป อ่ะ กัสคองจมให้แล้ว ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งครับผม หกลำนะ เรายังอยู่กันครบครับผม อ่ะ พักปุ๊บก็ ไปแล้วฮะ โอเคเรือ Battleship ฝั่งตรงข้ามครับผม เรือ บี บี ฝั่งตรงข้าม เอ่อ พวก Battleship นี่ North Carolina นางาโตะ ฟุโซ อยู่กองหลังหมดเลยครับผม อยู่ลึกๆหน่อย ไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก เดี๋ยวโจมตีได้อยู่แล้วครับผม เพราะว่าเรือพวกนั้น เอ เอ ไม่ได้หนักครับผม อ่า Marble นี่อยากโจมตีอยู่นะ เพราะขึ้นสูงมากครับผม กดฮิวมาก่อนนะ โอเค แล่น ไม่อยากติด ไม่อยากติดเขา ไม่อยากชนภูเขาอะ ยิงต่อมาครับ แล้วก็เลี้ยวออกซ้ายครับผม เพื่อที่จะโจมตีอีกทีหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกครับผม ระลอกนี้ โจมตีไปครับ โอเคดูผลงานนิดนึงครับผม
戦場に立つ資格があるのは
ก็ถือว่าใช้ได้นะ เมื่อกี้
強き者だけだ。
จมมาที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ไปโจมตีต่อครับ เมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ชาลาฮอตใช่ไหม อ่า ชาชาลอตครับผม ชาชาลอต เรือซับมารีนฝั่งตรงข้ามก็จอดแช่อยู่ในโซน A ครับผม ส่วนนางาโตะกับฟุโซจับกลุ่มอยู่ด้วยกัน นอร์ทแคโรไลนาอยู่ข้างหลังตรง ไอ หนึ่ง ครับผม ตอนนี้ก็ ฮิสเปอร์ก็จมไปแล้ว ก็สบายแล้วแหละ อืม เป็นเกมง่ายๆเลยครับผม เพราะว่าเอซิตอนฝั่งตรงข้ามก็เดิน เดินผิดนะ เดินมาอยู่ซะตรงภูเขาเลยอ่ะ อืม ทำให้เล่นง่ายครับผม ส่วนฝั่งโซนดีก็มีเรือไปซับน้อยครับผม ก็ง่ายเข้าไปอีก คือปัจจัยสำคัญของรูปแมปนี้ครับผมก็คือโซนดีนั่นเองครับผม ตรง ตรงเนี้ยไม่ค่อยได้สู้กันหรอกครับ เพราะว่าใช้ภูเขาช่วยบังกัน ช่วยบังกระสุนให้ บังตอให้ นั้นไม่มีปัญหา เราเป็น ซี วี ครับผม เราก็อย่าเพิ่งมาคิดว่า เอ้ย เราโจมตีหลังภูเขาได้สบายๆ เพื่อนยิงไม่ได้ เราโจมตีได้ ศัตรูเขาก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่หลังภูเขา ทำให้เราโจมตีได้ยากครับ เหยื่อดีๆ คือเหยื่อที่เราโจมตีได้ง่ายสุดคือโซนดีนั่นเองครับผม ประมาณนั้นนะ แล้วก็ถ้าหากเรายึดโซนดีได้เมื่อไหร่มันก็จะได้เปรียบนั่นเองครับ
戦場に立つ資格があるのは強き者だけだ。
ว่ามันเป็นทะเลเปิดไม่ค่อยมีใครอยากไปนั่นเอง โอเค จมฟุโซมาก็จบเกมไปแล้วครับผม สกอร์ หนึ่งพัน นะ เป็นเกมง่ายเหมือนเดิมครับผมคล้ายๆกับฮาคุริวเมื่อกี้นี้เลย
弱き者はこの結末、
รอบนั้น แต่ฮาคุริวรอบนั้นก็ยัง
弱さゆえに滅される。
อ่า ดูตึงๆหน่อยครับผม
それだけ。
ก็ยังตึงมือหน่อย อันนี้มันรอบชิวๆเลยครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันในคราวหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนได้โดยตรงด้วยการกดลิงก์ข้างล่างครับผม Tipme นะ ตอนนี้ก็ไปแล้ว เจอกันครับ